พี่เจ้า วันนี้ยายดาวเข้าครัวเจ้าจะมาทำขาหมูพะโล้ ยายดาวได้เตรียมไว้แล้วเจ้า ขาหมู มีเครื่องปรุง มี มีเห็ด มีไม้ป่วยกัก มีข่า มีสปะหน่อ มีพริกไทย มีรากผักชี และยายดาวก็มีผงอันเนี้ย กูเตือใส่อีกอย่างวันนี้มันมีของอันนี้ก็ใส่
ยายดาวทอดไว้อันนี้
ก่อนละ นี่นะ ยายจะทอดรากผักชี อืม เครื่องพะโล้เนาะ ยายก็ได้เตรียมไว้ละนี่ ต้องคั่วให้หอมก่อนเนาะเอาหมูลงพัดตัวละเจ้า โอ้ หมูทำให้หมูลงเนาะ หมูลงแล้วก็เอา ยายจะเอาผงลงพัดนะเจ้า หอม จริงๆเปิ้นใส่ในน้ำ ในน้ำนะยายดาวหมอนั้นมันบ่หอม เนี่ยโปรโถ เติมซีอิ๊วขาวนะเจ้า เพราะเดี๋ยวจะเค็ม อันนี้ซีอิ๊วหวานนะเจ้า สีสวยงามตา โอเค เซ็ตตัวดีแล้วเจ้า ยายก็ใส่น้ำแล้วเนอะ เจ้ายายดาวต้มพะโล้ยายดาวก็เคี่ยวได้ตีแล้วเนาะ เหมาะขนาดเนี้ย พอหนังหมูเนี่ย ขาหมูด้วย โอ้ไข่เนาะ เหมาะขนาดเลย เหมาะแต่แต่ ได้ตีละชั่วโมงปลาย ชั่วโมงกึ่งนี่แหละเจ้า ได้ชั่วโมงกึ่งเนาะ เนื้อมันถึงจะออกมาขนาดนี้ ล้ำเจ้าล้ำ เหมาะขนาดเลย เดี๋ยวยายดาวก็จะกินแล้ว ต้มขาหมูพะโล้เรียบร้อยละ มีน้ำพริก แอมด้วย แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็มีกระเทียม พริกขี้หนู น้ำปลามะนาว โอ้ เหมาะเนอะเจ้า ผักแอมน้ำพริกก็ไม่บะแตงพอละ พอพักกันถิน ยายดาวเหรอ เหมาะขนาด ใครอยากกินข้าว จะกินน้ำพริกก่อน อืม เหมาะ อืม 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 ขาหมูเหมาะ ราดด้วยพริก มา ขาหมู อืม
จ้า
อืม
จ้าเลย
อืม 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 น้ำพริกก็ลำ เหมาะ กับผักนี่สดสดเก็บจากต้น อืม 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 ยายดาวขอบคุณทุกๆกำลังใจนะเจ้า วันนี้เนี่ย สวัสดีเจ้า